ในกระเป๋ามีไม้หลายไม้นะครับ เวลาจะหยิบมาตีก็จะลังเลว่าเอาไม้นี้มาตีดีไหม เอาไม้นู้นมาตีดีไหม แต่ตั้งแต่ได้ไม้ตัวนี้มาใช้เนี่ยก็ไม่ลังเลเลยครับ หยิบมาตลอด Halbertec เก้าพัน มันดีจริงๆ
วันนี้นะครับก็จะมารีวิว Halbertec เก้าพัน นะครับ ไม้แบดสาย control ตัวล่าสุดจากทางแบรนด์ Li-Ning
มารู้จัก Halbertec เก้าพัน เพิ่มขึ้นกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ Spec คร่าวๆของไม้ตัวนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นไม้ก้านกลางหัวกลางนะครับ ออกมาสองน้ำหนักด้วยกันก็คือ สาม ยู และ สี่ ยู ความยาวของไม้ก็มีความยาวที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ก้านก็เป็นก้าน slim นะครับ มีขนาดเพียง หกจุดหก มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ แถมยังใช้วัสดุตัวท็อปอย่าง Torayca ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย ด้วยนะครับ ไม้ตัวนี้มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า ที บี Nano นะครับ เป็นเทคโนโลยีเก่าแก่ของ Li-Ning เลยที่เป็นการคิดค้นสูตรผสมคาร์บอนชนิดพิเศษเพื่อความแข็งแรงของไม้นะครับ แล้วก็ เอช ดี เอฟ Shock Absorption นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราตีแบตได้นุ่มมากขึ้น Dynamic Optimum Frame นะครับ เป็นการออกแบบหน้าไม้ให้มีจุดรับแรงกระแทกให้กว้างมากขึ้นนะฮะ ทำให้เราสามารถส่งลูกกลับไปได้อย่างมีคุณภาพนะครับ และที่สำคัญก็คือยังเป็นการช่วยเพิ่มความแข็งแรงของหน้าไม้ด้วยนะครับ ใครที่ขึ้นเอ็นปอนด์สูงๆและกลัวไม้จะหักเนี่ย พอมีเทคโนโลยีนี้เข้ามาเนี่ย เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยก็มีความแข็งแรงสามารถทนต่อแรงบิดแรงดึงเยอะๆของเครื่องขึ้นเอ็นได้ดีนะครับ
Halbertec เก้าพัน เนี่ยก็ถูกวางไว้ให้เป็นไม้ก้านกลางนะครับ Spec ของเขานะฮะก็เป็นก้านกลางหัวกลาง ไม้ตัวนี้ผมได้มาเป็นน้ำหนัก สี่ ยู นะครับ ขึ้น เอ็น หกหก Ultimax ยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะครับ grip เดิมไม่แกะนะครับ พัน Overgrip ของ Yonex ครับ ตลอดเวลาที่ได้ใช้มาเนี่ยน่าจะ สองถึงสาม อาทิตย์ ผมก็พยายามจะหาข้อเสียของไม้ตัวนี้ แต่ยิ่งผมตียิ่งผมหาไปเท่าไหร่เนี่ยผมยิ่งเจอแต่ข้อดีนะครับผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีไม้ที่ครบขนาดนี้เพียงไม่กี่ปีนะฮะหลังจากที่ทางแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ขยันออกมาแข่งกันในแต่ละซีรีส์ต่างๆนะฮะมันก็มาเป็นไม้ตัวนี้นะฮะที่เหมือนว่ามีไม้ทุกสไตล์มารวมกันอยู่ใน ไม้เดียว จะเป็นไม้บุกก็ได้จะเป็นไม้ speed ก็ได้จะเป็นไม้ control ก็ได้นะครับอยู่ในไม้ตัวนี้ไม้เดียวปกติถ้าเราอยากจะได้ไม้ ที่แบบว่าสาม character เนี่ยเราก็ต้องไปซื้อสามอันนะครับซื้อ Axforce ซื้อ Blade X ซื้อ Halbertec แต่ว่าตัว Halbertec เก้าพัน เนี่ยเขารวมมาให้แล้วนะฮะต้องพูดแบบนี้จริงๆเพราะว่าหลังจากที่เราไปใช้แล้วเนี่ยมันเป็นไม้ที่ตีง่ายมากๆเข้ามือเราได้ง่ายนะครับก่อนหน้านี้ผมตี Arc Saber สิบเอ็ด Pro Arc เจ็ด Pro แล้วก็ Nano Fair เจ็ดร้อย แล้วก็ Nano Fair Next Tech ก็เป็นไม้ที่พอมาเปลี่ยนใช้ตัวนี้ก็ตีได้เลยเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันติดขัดอะไรหรือว่ามันมี feeling ที่แบบลูกนี้มันตียากว่ะหรือว่าลูกนี้มันแบบตีไม่เข้ามือเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ feeling ตอนน็อกตอนแรกเนี่ยก็ลูกดาดนะเวลาเราน็อกกันเราก็จะเล่นลูกดาดก่อนเนาะเกมดาดของไม้ตัวนี้ทำได้เรียกเน็ตมากแล้วก็รักษาวิถีได้ดีนะฮะไม่ติดเน็ตไม่โชยก็เป็นจุดที่เรา ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์สำหรับไม้ตัวนี้แล้วนะ ตอนดาดตั้งแต่ลูกดาดเลย ดาด back ดาด fore เนี่ย ลูกเลียดเน็ตดีมาก มี speed ที่ดีมาก พอตี safe ก็ feeling เวลาเราออกแรงเนี่ย ลองเคาะเบาๆ หรือว่าลองออกแรงดู แล้วก็เริ่มที่จะจับความรู้สึกว่าก้านเนี่ยมันมีความแปลกอยู่นิดนึง มันจะมีความเด้งแปลกๆ แล้วก็ส่งสะเทือนกลับมาเราแปลกๆนิดนึง พอผมไปดูว่าเขาใช้อะไรทำก้านนะครับ ก็เป็นวัสดุของบริษัทโทเรกานะครับ เป็นคาร์บอน ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะ แล้วเราก็ลอง search เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตว่ามันคืออะไร ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย กลายเป็นว่าคาร์บอนชนิดนี้ก็นิยมกันมากในเบ็ดตกปลาชนิดสูงๆนะฮะ ซึ่งพอค้นไปอีกก็จะเจอวิดีโอที่เขาเอามาเทียบกัน เอาคาร์บอน ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับคาร์บอนตัวอื่นเนี่ยมาเทียบแรงบิดแรงงอ ตัวนี้ทนแรงบิดได้เยอะมากๆนะฮะ ในแรงบิดที่เท่ากันเนี่ยไม้อื่นหักไปแล้วนะฮะ แต่ว่าตัว ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยยังคงสภาพแล้วก็ยังสามารถทนต่อแรงบิดได้อยู่ อันเนี้ยก็ว้าวมากนะพอเข้ามาใส่ตรงก้านแล้วก็ตรงหัวนะฮะ ก็คงเป็น feeling นั่นแหละที่เรารู้สึกว่าเออก้านมันเด้งมันดีดแปลกๆ แล้วก็น็อกก็น็อกทั่วไปนะฮะ พอตีตี safe ตัดตบอะไรเงี้ยนะ พอลงเกมจริงกลายเป็นว่าที่ผ่านมาที่เราเอาไปน็อกอ่ะมันเป็นแค่ออเดิร์ฟนะฮะ พอเกมจริงแล้วเนี่ยเหมือน main course มาแล้วนะฮะ คือจัดเต็มมากนะครับไม้ตัวนี้ เกมบุกเนี่ยทำให้ผมเซอร์ไพรส์นะฮะ ปกติเล่นไม้ control เนี่ยก็จะบุกได้แต่ว่าไม่ถึงกับตายนะครับ แต่พอมาใช้ไม้ตัวนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าบุกให้ตายได้เลยในไม้แรก แล้วก็เป็นไม้ที่บุกได้มีพลังมากๆ โดยความรู้สึกที่บุกแล้วเนี่ยเทียบกับไม้ตัวอื่นที่ผมได้ใช้นะครับ ตัวอื่นๆก็เวลาบุกเวลาเราตบเข้าไปเนี่ยลูกมันจะไม่จิกขนาดไม้ตัวนี้นะฮะ แต่ว่าจุดเด่นของไม้ตัวนี้เลยเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยลูกจะจิกลงถึงพื้นได้ดีกว่ามากๆ อันเนี้ยทำให้ผมรู้สึกเลยว่าโอ้โหโคตรเซอร์ไพรส์เลยอะไม่คิดว่าไม้ control แล้วก็ ไม้ที่แบบอยู่ในสายเนี้ยจะเป็นไม้ที่บุกได้ดีแบบนี้นะฮะแล้วก็เกมรับเนี่ยยิ่งทำให้ผมเซอร์ไพรส์เข้าไปอีกนะฮะเวลาตอนน็อกเวลาเขาตบมาแล้วก็รับ turn ลูกได้ปกติก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าพอเล่นเกมจริงแล้วเนี่ยมันก็มี มีสภาพแวดล้อมมีนู่นนั่นนี่มาคอยรบกวนเรานะฮะแต่ว่าพอเกมรับในในในเกมจริงเนี่ยไม้ตัวเนี้ยกลายเป็นว่าเราเหนียวเฉยเลยเรารับได้ง่ายมากที่สำคัญนะครับด้วยความที่มันเป็น character ไม้ control นะฮะทุกอย่างมัน balance ไปหมดนะฮะการรับของไม้ตัวนี้มันก็เลยทำให้เราวางซ้ายวางขวาหรือว่าจะดีดกลับไปตีให้ห่างจากตัวตีไปยังจุดที่แบบโบของฝั่งตรงข้ามได้ง่ายมากๆนะฮะตัวเนี้ย ถ้าให้ผมพูดแหละไม่น่าจะมีไม้ไหนที่เคยตีแล้วรู้สึกได้ดีขนาดนี้เกมรับเนี่ยรับได้ง่ายขนาดนี้นะฮะแค่สองอย่างเนี้ยก็เป็นจุดเด่นที่จะเอามาเป็นตัวชูโรงในในการขายของไม้ตัวนี้ได้แล้วนะฮะช่วงหลังๆมาผมก็ไม่ได้แบบซีเรียสแล้วนะฮะว่าจะตีแพ้หรือจะตีชนะแต่ว่าพอมาตีตัวเนี้ยก็กลับรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราชนะบ่อยจังเลยวะมันเรียก win rate อัตราการชนะให้เราได้เพิ่มมากขึ้นนะฮะเหมือนตอนที่ผมใช้ตัวเบส เอ็กซ์ เก้าร้อย นะฮะก็ตัวนั้นก็จะคล้ายๆกันนะพอเข้ามือแล้วรู้สึกว่าตีดีมีความมั่นใจมากขึ้นนะฮะ
สรุปสำหรับไม้ตัวนี้นะครับจุดเด่นๆของมันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าลูกอื่นๆเนี่ยคือเราซ้อมมาไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยพื้นฐานมันต่างกันการตีลูกต่างๆมันก็จะออกมาไม่เหมือนกันนะฮะแต่โดยรวมแล้ว halbertec 9000 เนี่ยก็เป็นไม้ที่มี character มีนิสัยน่ารักนะครับเป็นไม้ที่ตีง่ายเป็นมิตรต่อผู้เล่นนะครับผมคิดว่าหากได้ลองมาตีไม้ตัวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นมือเริ่มต้นมือปานกลางมือสูง feeling ที่ได้จากการตีไม้ตัวนี้ จะต้องเป็น feeling ที่ดีแล้วก็ยิ้มออกแน่นอน มันเป็นไม้ที่น่ารักครับเป็นมิตรต่อผู้เล่นสุดๆอยากบุกจัดให้ได้อยากรับช่วยให้รับได้ง่ายขึ้นอยากจะวางอยากจะดาดไม้ตัวนี้พร้อมที่จะไปกับคุณนะฮะ
ราคาขายของไม้ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะก็ถือว่าเป็นไม้ที่ราคาสูงอันดับต้นๆในตลาดไม้แบตไทยในตอนนี้นะครับ มือสองก็ยังอยู่ราวๆนี้อยู่ก็เป็นไม้ที่กระแสกำลังแรงอยู่นะฮะ คนที่จะซื้อไม้เนี้ยก็ จะต้องนะมีมีทุนนิดนึงในการซื้อนะฮะแล้วก็ ถ้าถามผมว่า มีตังค์ไม่พอ หกพันแปดร้อย แต่ว่าจะไปดูตัว ห้าพัน ตัว เจ็ดพัน แปดพัน ดีไหม ผมจากที่ได้ตีมาทั้งหมดแล้วนะครับก็รู้สึกได้เลยว่าถ้าไปเอาตัวนั้นน่ะสู้กัดฟันทนใช้ไม้เดิมแล้วก็เก็บเงินต่อไปดีกว่าเพื่อที่เงินถึงรุ่นนี้เมื่อไหร่เราค่อยไปซื้อนะครับเพราะว่าไม่งั้นไปซื้อตัว เจ็ดพัน ตัว แปดพัน มันก็ไม่ได้ feeling ของไม้ตัวนี้นะครับ ไม่ได้เลยนะครับคือ character มันชัดเจนมากๆจนไม่สามารถหาไม้ตัวไหนมาเทียบได้นะครับมันเป็นตัวของตัวเองมากๆโดยที่ ตีร้อยไม้ก็ไม่มีทางหาไม้ไหนที่เหมือนตัวนี้ได้นะฮะใครที่สนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับตามเพจตาม Facebook Shopee หรือว่าหน้าร้านที่เป็นตัวแทนของ Li-Ning นะครับสำหรับไม้รุ่นนี้วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับใครที่สนใจก็อย่าตัดสินใจนานนะครับเดี๋ยวของหมดนะครับสวัสดีครับ